สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อาจจะไม่ชัดนะครับ ผมทำคลิปแต่เช้าเลย พอดีผมจะต้องรีบไปส่งผักแต่เช้า วันนี้ส่งเช้าหน่อย วันนี้จะพามาดูครับว่าพฤติกรรมของ Red Oak กับ Green Oak เนี่ยมันต่างกันยังไง ทำไมผมต้องพูดถึงสองตัวนี้ ว่าหลักๆเวลาเราปลูกผักสลัดเนี่ย แน่นอนครับลูกค้าก็จะ Red Oak Green Oak ใครก็ช่างจะเริ่มต้นจากการรู้จักผักสลัดก็คือ Red Oak กับ Green Oak และ ร้านอาหารร้านค้าส่วนใหญ่ร้านอาหารโรงแรมส่วนใหญ่ที่ผมใช้ไม่ส่วนใหญ่หรอกทุกร้านครับเขาใช้ก็คือ Red Oak กับ Green Oak ส่วนจะใช้ Finlay ด้วย Green Cos ด้วยก็ขึ้นอยู่กับเมนูแต่ละร้านนะครับอ่ะวันนี้จะพามาดูครับ พฤติกรรม Green Oak Red Oak ในแต่ละฤดู แล้วชอบแดดน้อยแดดมากแบบไหนยังไง เพราะเวลาเราจะปลูกเนี่ย แน่นอนครับมันจะต้องมีปัญหาตามมาเสมออ่ะเดี๋ยวขอพามาดูครับ Red Oak กับ Green Oak ขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่า ทำคลิปแต่เช้าเลยวันนี้น่าจะวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปี หกเจ็ด ครับ ตะวันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะกล้องผมก็ดีด้วย อ่ะทีนี้มาดูครับ รอบนี้บอกเลยครับ ผักที่ปลูกรุ่นที่ทำคลิปนี้ไม่สวยเพราะว่า มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวซึ่งช่วงนั้นแล้วก็ผมก็ไม่มีเวลาด้วยจะเกี่ยวข้าวด้วยอะไรด้วยในช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ ก็โฟกัสที่รายละเอียดและไปปรับใช้นะครับ ทีนี้มาดู Red Oak กับ Green Oak ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึง เดือน กลางเดือนตุลาแล้วกัน Red Oak จะโตช้ากว่า Green Oak เนี่ย น่าจะเกือบหนึ่งสัปดาห์นั่นนะครับถึงจะโตทันกันถ้าพูดถึงเนาะแต่ช่วงเนี้ย ดูฮะ Red Oak กับ Green Oak โตทันกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมพามาดูครับมันต่างกันยังไงทำไมกล่องนี้ไม่สวยกล่องนี้คือผมไม่ได้ใส่ปุ๋ย บี แน่นอนนะผมจะใส่ทีหลังมันก็ ไม่ใส่หรอก <laughs> นานนะให้ดูรากนะถ้าใส่ปุ๋ยผิดรากมันจะมาย้องแย้งแบบนี้ฮะเนี่ย ผมว่าผมลืมใส่ปุ๋ย บี ถ้าใส่ปุ๋ย บี สองครั้งมันจะไม่เป็นแบบนี้ตัวนี้มันจะต่างจากนี้ ถ้าใส่ปุ๋ยปกติรากก็ประมาณประมาณนี้ฮะ อ่ะทีนี้มาดูครับ Red Oak กับ Green Oak อ่ะดูผักขี้เรขี้เรนี่แหละ ขี้เรมากชุดนี้แต่ไม่เป็นไรครับดูรายละเอียดเดี๋ยวผมบอกไป การชอบแดด ต่างกันยังไงระหว่าง Red Oak กับ Green Oak ถ้าเพื่อนๆปลูก อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกทานเองเนาะ ในโรงเรือนอย่างโรงเรือนผมตรงนี้เนี่ยมันมีการโดนแดดมากกับโดนแดดน้อยอย่างตรงเนี้ยโดนแดดน้อยนี่เพราะมันมีต้นกล้วย บัง ส่วนตรงนี้ นี่เงาแดดมาศาลาผมบัง แดดน้อยกับแดดมากถ้าโดนแดดมากแต่คำว่าแดดน้อยกับแดดมากเนี่ยหมายถึงว่า อ่าแสงแดดนะครับ ไม่ใช่ความร้อนจากแดดโดยตรง แต่ถ้าเพื่อนๆจะปลูกแดดร้อยก็ได้นะครับ แต่ต้องอนุบาลต้นพันธุ์ไว้ในแดดร้อยด้วยให้เขาปรับสภาพแวดล้อมตั้งแต่เป็นต้นพันธุ์อยู่ มาลงก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าถามผมปลูกแดดร้อยกับแบบนี้อันไหนดีกว่ากัน ปลูกแบบนี้ดีกว่าครับ อย่างน้อยมีสแลนเพราะว่าเขากรองแสง เวลาเราเอาผักไปขายเนี่ย ผักที่โดนแดดมากๆ กับผักที่โดนแดดน้อย ใบจะกร้านต่างกัน ก็เหมือนกับผมทำสวนเนี่ย ผมโดนแดดโดนอะไรบ่อยๆ ผิวผมก็ไม่สวยจะดำจะกร้าน แต่ถ้าเพื่อนๆที่ทำงานอยู่กับร่มอยู่กับออฟฟิศกับโรงงานไม่เจอแดด ผิวก็จะเนียนสวยกว่าผม เหมือนกันนะครับ ผักก็เหมือนกัน เพราะว่าถ้าอยู่ใต้สแลนเนี่ย เขาก็จะไม่โดนแดดจังๆ ดังนั้นผิวของเขาก็จะเนียนกว่าสวยกว่า ตรงนี้ครับ โดนแดดมากกว่า โดนแสงมากกว่าใส่ Green Oak โดนแสงน้อยใส่ Red Oak นี่อันนี้เรื่องแสงนะครับ ง่ายๆเลย ต่อไปถ้าเราจะปลูกตัวไหนพุ่มเล็กพุ่มใหญ่ <coughs> บอกเลยครับ โตเหมือนกัน โตเหมือนกัน แต่ Red Oak จะพุ่มไม่ค่อยใหญ่เท่า Green Oak Green Oak จะบานมากกว่า แต่ว่าถึงจะบานมากกว่าน้ำหนักไม่ทิ้งกันนะครับ น้ำหนักได้เหมือนกัน Red Oak กับ Green Oak ทีนี้เวลาเราปลูก Green Oak ทำไมใบ เวลาเราคิดว่าคิดถึง Green Oak เนาะใบก็จะแบบนี้ ใหญ่ๆดูใหญ่ๆ ดูแบบน่ากิน แต่เวลาเราปลูกไปทำไมใบแหลมๆ ยาวๆ ถ้าใบแหลมๆเนี่ยเป็นกับพันธุ์นะครับ ถ้ายาวๆ ต้นสูง ยาวแล้วก็ยืดยืดใบบางๆ นั่นคือแสงไม่พอนะครับ ถ้าแสงไม่พอเนี่ยใบเขาจะบางๆ ใบยืดต้นยืด เพราะ Green Oak ยืดยืดง่ายมาก ยืดง่ายมากเลย แต่ถ้าเป็น Red Oak Red Oak ไม่ยืดครับ แทบไม่ยืดเลย ถ้ายืดก็น่าจะเป็นที่ต้นพันธุ์ครับ แต่ Red Oak ผมปลูกเนี่ย ถึงไม่เจอแดดก็ไม่ยืด แต่ถ้าไม่เจอแดดเลย สิ่งที่จะเห็นได้ชัดสำหรับตัว Red Oak ก็คือสีครับ ถ้าโดนแดดแบบพอดีพอดีแบบอยากอย่างอย่างที่ผมให้เป็นแล้วกัน ผมไม่พูดว่าอย่างที่ใครให้เป็นหรอก อย่างที่ผมให้เป็นเนี่ย สีมันก็จะประมาณอย่างนี้อย่างที่ผมทำคลิป แต่ถ้าโดนแดดมากเกินไป สีมันจะเข้มมากเลยนะครับ เข้มจนเกือบม่วงเลยเอออันนั้นคือ Red Oak แต่โดนแดดน้อยสีแดงก็จะจางแบบแดงไม่มาก แค่นั้นครับ แต่ Green Oak เนี่ย โดนแดดมาก คือโดนแสงมากก็จะเป็นพุ่มเตี้ยสวย โดนแดดน้อยนี่ต้นยืดเลย ตัวนั้นก็ยืดง่ายเหมือนกันครับ Green Cos ดูฮะรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันหมดเลย มีตัวนี้หลงมาตัวหนึ่ง ไม่รู้พันธุ์อะไรนะฮะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่า butterhead ไม่ใช่ มันเหมือน green oak ใบใหญ่ๆเลยมันคืออะไรเนาะเนี่ย ใหญ่มากเลย อืม งั้นเดี๋ยวพามาดู cos cos อันนี้ง่ายครับ cos ปลูก ปลูกยังไงก็ง่าย มันขึ้นหมดเลย อืม ดูอายุเดียวกัน โอ้ยใบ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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใบหักน้ำหนักลด นี่ เรียบร้อย นี่ฮะอ่ะสำหรับเพื่อนที่ปลูก Red Oak กับ Green Oak แล้วเจอปัญหาส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆทางใต้ตอนนี้ที่กำลังเข้าสู่ฤดูฝนเลยเนาะ เพราะว่า ผมก็คุยกับคนภาคใต้ส่วนใหญ่นะครับคนภาคใต้กินผักเยอะมากเลย ทีเนี้ย ที่เพื่อนๆภาคใต้ปลูกอยู่ ตอนเนี้ย ถ้าไม่มีพลาสติกคลุมโรงเรือนเหมือนผม ผมก็ผ่านมาสองปีแล้วที่ผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือน ผมปลูกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเวลาฝนตกเพื่อนๆต้องดูระดับน้ำนะครับอ่าถ้าผักไซส์นี้ อ่ะไซส์นี้แล้วกัน เนี่ย ช่องว่างของน้ำเนี่ย ประมาณสองนิ้ว ของลังนะครับ เวลาฝนมันตกมาเนี่ย เพื่อนๆตักออกเลย ให้มันเหลือช่องว่างสองนิ้ว ตักสักสามครั้ง ค่อยเติมปุ๋ย ถ้าเติมไม่แบบไม่วัดค่าน้ำอย่างผมเนี่ย ถ้าตักออกเยอะๆสามครั้งเนี่ย กล่องปลาเนี่ยก็กล่องละอย่างละ สามสิบซีซี ถ้าเป็นกล่องกุ้งก็กล่องละอย่างละยี่สิบซีซี ใส่ต่อเนื่องได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ห่างกันเหมือนเราปลูกตอนแรก ใส่ได้เลย ส่วนถ้าต้นใหญ่ไซส์นี้ ก็สักสามนิ้ว นี่เห็นไหมฮะ เป๊ะเลย ผมดูต้นดูออกเลย ว่าประมาณเท่าไหร่ แค่นี้เลยครับ ไม่ยากครับ เพราะว่าหลักๆที่เราปลูกกันก็คือ Green Oak Red Oak แล้วก็ Green Cos Green Cos ตัวเดียวครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วมันตายอย่างผมเนี่ย ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ของผมนี่คือผมไม่ได้ดูแลนะ ผมปลูกทิ้งจริงแล้วมันเป็นช่วงที่ลมอย่างที่ผมทำคลิปก่อนๆให้ดูแหละ เพื่อนๆเอามาแซมได้เลยนะครับ เวลาเอามาแซมเนี่ยเอา Green Cos มาแซมนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเดียวกันมาแซม ถ้าเอาชนิดเดียวกันมาแซมมันโตไม่ทันหรอกครับ แต่ถ้าเอา Green Cos มาแซมเนี่ยมันจะโตทัน ทันรุ่นพี่เลย เราจะได้ขายไปพร้อมตัวอื่น จะได้ไม่ปล่อยพื้นที่ทิ้งเปล่าเหมือนผมแบบนี้เนี่ยเขาเสียดายนะ ดูหลายรูนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดต้นเลยเนี่ย แต่ดูเหมือนโล่งจังเลย เจ็ดต้นเลยทีเดียว อืมอ่ะสำหรับเพื่อนคนใดผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปด้วยผักขี้ดีขี้ดี สวัสดีครับ